สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ครูดาวาไรตี้พาทุกคนมาชมวัดน้ำบ่อหลวงวนาราม ชมภายในไปแล้ว ตอนนี้พามาชมภายนอก เขตวัดนะคะ แต่เป็นที่ตั้งของน้ำบ่อหลวง หรือบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่นอกเขต วัดน้ำบ่อหลวงนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในอาณาเขตของวัดน้ำบ่อหลวงอยู่นะคะ อันนี้คือลักษณะ น้ำบ่อบ่อน้ำขนาดใหญ่นะ มีรัศมีความกว้างนะคะ น่าจะประมาณแปดถึงสิบเมตรนะคะทุกคน ความกว้างของบ่อน้ำนะคะแปดถึงสิบเมตรครูดาคาดการไว้นะคะ เป็นข้อมูลที่มีเท่าที่จะทราบได้คือก่อตั้งมาเมื่อประมาณ ปีพศสองพันสี่ร้อย เก้าสิบห้านะคะทุกคนข้อมูลที่เห็นตรงนี้นะคะ ข้อมูลเดียวคือปีพศที่อยู่ข้างวัดนี้ข้างขอบน้ำบ่อหลวงนี้นะคะ น่าจะเป็นว่าสร้างเมื่อปีสองพันสี่ร้อย เก้าสิบห้านะคะทุกคนเดี๋ยวครูดาจะพาชมนี่คือภายในปากบ่อน้ำขนาดใหญ่นะคะทุกคนมีน้ำเต็มเลยนะคะทุกคนนะ ประมาณครูดาว่าประมาณแปดถึงสิบเมตรนะคะทุกคนความกว้างของบ่อน้ำนี้นะคะนี่ทุกคนนะคะ ความกว้างของน้ำบ่อนะคะหรือบ่อน้ำนะคะทุกคน นี่นะคะครูดาจะส่องให้ดูนะคะ ข้างในมีน้ำบ่อขนาดใหญ่บ่อน้ำขนาดใหญ่นะที่เขาเรียกว่าน้ำบ่อหลวงนะก็คือ หลวงแปลว่าใหญ่นะคะคือ บ่อน้ำขนาดใหญ่น้ำบ่อหลวงก็คือน้ำบ่อน้ำขนาดใหญ่นั่นเองนะคะทุกคนมีน้ำจริงอยู่จริงนะคะนี่นะคะ เป็นน้ำบ่อโบราณโบราณน้ำบ่อนี้นะคะทุกคนมันจะมีสายน้ำต่อตรงไปถึงในโบสถ์ในวิหารของวัดน้ำบ่อหลวงนะคะ มีบ่อน้ำทิพย์อยู่ข้างในวัดนะคะทุกคนอยู่ในศาลาการประเรียนนะมีน้ำบ่อน้ำทิพย์ ต่อจากน้ำบ่อหลวงนี้เข้าไปข้างในนะแต่ครูดาไม่ได้พาเข้าไปชมนะคะทุกคน นะ น้ำบ่อหลวง หมายถึงน้ำบ่อขนาดใหญ่หรือบ่อน้ำหลวงบ่อน้ำขนาดใหญ่ อยู่ด้านหน้าของวัดน้ำบ่อหลวงวนารามนะทุกคนนะใหญ่จริงๆค่ะความกว้างน่าจะแปดถึงสิบเมตรนะคะทุกคนเดี๋ยวครูดาจะถอยให้ดูนะนี่คือความกว้างของบ่อน้ำนะคะทุกคนนี่ นะ ประมาณแปดถึงสิบเมตรนะคะอันนี้คือความกว้างของบ่อน้ำนะคะทุกคน ความกว้างของน้ำบ่อนะคะ กว้างจริงๆน้ำบ่อหลวงน้ำบ่อขนาดใหญ่นะคะซึ่งตั้งอยู่ นอกเขตวัด น้ำบ่อหลวงนะคะนี่นะคะ นอกเขตวัดนะคะอยู่ข้างนอกเขตวัดนะคะ นะ วัดน้ำบ่อหลวงวนารามอยู่ทั้งนั้นนะ แต่น้ำบ่ออยู่ข้างนอกนะอยู่ข้างนอกวัดนะแต่ก็ได้รับการบูรณะ ปฏิสังขรณ์อย่างดีเลยนะคะ สันนิษฐานว่าสร้างมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะตรงนี้นะคะ มีข้อมูลพศติดไว้ข้างน้ำบ่อนะคะ น้ำบ่อหลวงน้ำบ่อขนาดใหญ่นะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวคุณอาจะส่องให้เห็นบริเวณโดยรวมนะคะ กว้างๆนะคะนั่นก็คือนะ อันนี้คือเห็นเห็น บริเวณขอบบ่อนะทั้งหมดนะ ประมาณ แปดถึงสิบ เมตรนะทุกคนนะคะ น้ำบ่อหลวงหรือน้ำบ่อขนาดใหญ่ อยู่บริเวณหน้าวัดน้ำบ่อหลวงวนารามตำบลน้ำบ่อหลวงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคน น้ำบ่อหลวง น้ำบ่อขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ